เอาละค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมเช่นเคยนะ ยินดีต้อนรับสู่เกมอะไรก็ไม่รู้นะเนี่ย โอเค เดี๋ยวไปเล่นกันเลย คือเป็นเกมผีนะฮะ ก็น่าจะใช่เนี่ย เพราะว่าไม่ค่อยเชี่ยวชาญเกมนี้เท่าไหร่เนี่ย ไม่เชี่ยวชาญเหรอ แน่ใจว่าไม่เชี่ยวชาญ เกมนี้นะคะก็เป็นเกมที่น่ากลัวนะ น่ากลัว
I have been on a journey of husbandry.
อะไรอ่ะ
I went primarily to see at first hand conditions in the drought states,
โอ้ยฉัน อยู่ที่ไหนเนี่ย ไว้ โอ้ยอันนี้เล่นเกม
to see how effectively federal and local authorities are taking care of pressing problems of relief,
ใน Steam ตอนนี้ มีขายแล้วนะคะ โอ้
and also how they are to work together to defend the people of this country
โอ้ คุณขับรถระวังหน่อย
against the effects of future drought.
นะมันมี อันตรายเยอะแยะเลยนะ
I saw drought devastation in 9 states.
โอ้
I talked with families who had lost their wheat crop, lost their corn crop,
โอ้
lost their livestock,
โอ้ น่ากลัวว่ะ มีอะไรไหม วะ
lost the water in their well, lost their garden.
ไม่มีหรอกมั้งนะ เอ้ย รถชนเหรอ อีดอกรถชน โอ้ดนตรีนี่มา
His old man and me,
โอเค ขออนุญาต
we've been working this here field for a long time.
กลับ เอาชิบหายละเนื้อเรื่อง
It's been easy getting good crops years past.
ในสถานที่นี้เคยมีเด็กสาวอยู่ในไร่ข้าวโพด
I tell you, us Joads,
คนหนึ่งแต่เขาได้
we had the finest crops around here.
จากสลายไป เพราะมี เหตุการณ์
But then this goddamn dust came through.
พายุหมุนพัดบ้านเขาพังทลาย เขาจึงโดนดูด
By Christ, I ain't letting nothing take all this from me and my daughter.
ไปบนท้องฟ้า จึง วิญญาณเขาจึงกลับมาล้างแค้น เมื่อเด็กคนนี้รู้เข้าว่าบ้านของเธอถูกพายุหมุนพัดกระจาย และเธอโดนพัดลมตัดคอขาด เอื้ออนาถชิบหายเลยสัสเพื่อการไม่เป็นเสียเวลานะอ๋อ เมื่อกี้เกมมันวาร์ปได้ มาฮะ มามามาเบิง มามามาเบิง มาเบิง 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 มาดู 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 ดูไม่ดู ดูไม่ดู ดูไม่เสียตา ระวังรอค่ะ ขอตัดนะ ตอนนี้เช้าแล้ว เด็กคนนี้ก็ยังไม่ไปไหน โอ้ ดูเหมือนว่าเราอยู่ที่ไหนอะเนี่ย คือเกมนี้รอนานมากค่ะ กว่าจะมา What the ดูรู้สึกว่ามันเดินช้าหน่อยนะ เฮ้ย อันอะไรอะ อันนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นไอเทม กด F เพื่อเก็บไอเทม ค่ะ ค่ะ กด F แล้ว ชิบหายแล้วไงเหี้ยเดินใช่ไหม <coughs> โหมีการวิ่งได้เลยนะ เฮ้ยเปิดไม่ได้ มันต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่นอน เฮ้ยไร่ข้าวโพด มันเกิดอะไรขึ้นวะ จังหวะนี้นะต้องตั้งสติอย่างเดียว นะ โอ้ยเหนื่อยเหลือเกินอ่ะฉันไม่อยากจะวิ่งแล้วนะ นี่มัน เสียงอากาห้าวๆหน่อยแปลกๆนะ โอ้ย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เหนื่อยเหลือเกินอ่ะ กลับบ้านดีกว่า วิอะไรเสียงแดงอ่ะ ดูเหมือนว่าจะไกลอยู่นะ อ้าว ให้กูมาเดินฝ่าดงข้าวโพดเหรอ เฮ้ยไหนบ้านเรา ตอนนี้หาบ้านของตัวเองอยู่ หลงแล้วล่ะหลงแล้วไอ้เหี้ยไม่น่าเดินออกมา ตอนนี้เสียงซาวเบาสนิทเพราะน่ากลัว ออมติดอีกแล้ว คนสร้างเฮ้ย เฮ้ยอันนั้นดูเหมือนเป็น เฮ้ย เดี๋ยว อันนี้คือที่ไหนวะ ลุงคะหนูออกจากนี่แล้วนะคะ มาดูตรงนี้สิอะไร ชิป โอเค เฮ้ยนี่ภาพใครอ่ะ ใคร ใคร สัตว์ใครเหี้ย น่ากลัวจังหวะนี้ โอ้ย ไอ้ห่านห่านลาก เฮ้ยอันนี้มันเก็บได้นะ เฮ้ย เดี๋ยว อะไรกูติดบั๊กเหรอ อ๋อไม่ติดไม่ติด ที่นี่มีอาถรรพ์ไหม อยากรู้ โอ้เชิดจังหวะนี้เดินอย่างเดียวอ่ะ เดินฝ่าดงหญ้าไป เดินจังหวะนี้ มีการถือของอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยมึง เดี๋ยวเราจะไปตรงนั้นก่อนนะ อุ๊ยที่นี่มันที่ไหนน่ะ ดูแล้วมีเสน่ห์มากๆอะไร เฮ้ยนั่นบ้านเรา เดี๋ยวเข้าบ้านก่อนนะ เอ้ยนี่คืออะไรอ่ะ วิญญาณเหรอ อะไรอ่ะ เอ้ย กด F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  อ๋อ เอาใส่นี่แล้วก็หมุนใช่ไหม โอเค โอเค กดค้างไว้ เราก็ได้อะไรเป็นกุญแจใช่ไหมเป็นกุญแจ อุ้ยสัตว์ เดี๋ยว เดี๋ยว ตัวเหี้ยอะไรวะ เหี้ย โอ้ยกดดันชิบหายเลยกู อุ้ย เมื่อกี้ดูเหมือนอะไรเงี้ยไม่รู้ กุญแจ อุ้ยสัตว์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 กูเผลอนี่ไม่ได้เลยนะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไอ้เหี้ยสัตว์ประหลาดไว้มึง เก็บน้ำลายตัวเองไว้ได้ โอ้ยเหี้ยอยา อย่าตีกู กูขอดูหน่อยเถอะ อ๋อต้องมองมันใช่ป่ะ หนีนี่ไม่พ้นใช่ป่ะกูต้องมองมันโอเค อีห่าละโอ้ยโอ้ยโอ้ยมองมามอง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 เอ้ย ดูเหมือนจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เป็นกะหรี่ก็ไม่ได้ ตอนนี้เดินถูกเดินผิด ตอนนี้มองรอบๆไปเลย อีกะหรี่มึงพากูเดินผิดเดินถูกเนี่ย อีห่าลาก ม็อก เออ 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 ให้มันรู้มั่งอีดอก ให้รู้ว่าใครใหญ่ เป็นไง ชักจะระแวง มึงไปเล่นกับกูมากไปอีกะลี่ เดี๋ยวมึงโดนไอ้ตบมึงโดนตบ เอ้ย